วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม
หลังจากที่รอคอยกันมานานสำหรับคดีของจตุพรพรหมพันธุ์ว่าจะสิ้นสมาชิกสภาพการเป็นสสหรือไม่จากกรณีที่มีการร้องเรียนว่าเมื่อตอนสมัครเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นั้นได้สิ้นสมาชิกภาพความเป็นพรรคเพื่อไทยไปแล้วก็ถูกจับกุมคุมขังโดยคำสั่งศาลอยู่เรื่องนี้คนรอคอยและก็เฝ้ามองว่ากกต.กล้าชี้ในประเด็นข้อกฎหมายหรือไม่เนิ่นนานมาพอสมควรครับถึงวันนี้กกต.ก็ชี้ออกมาแล้ว4-1 ว่าจตุพรหมดสิ้นสมาชิกภาพการเป็นสสแล้วก็เป็นเรื่องของการดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปส่วนทิศทางทางการเมืองและชีวิตของจตุพรจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นรวมทั้งทิศทางของคนเสื้อแดงก็ต้องติดตามแต่ที่รอลุ้นกันอยู่มากก็คือจตุพรจะกลับไปถูกจับคุมขังไปอยู่ในคุกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ครับผมสนธิญาณ ชื่อไทยในคำรายงาน